สบายรู้หรือเปล่า
เวลาจำเป็น
ข่าวคราวถามถึงกันไม่มี ทิ้งให้คนป่วยน้อยใจตามเคย นานเลยกว่าจะหาย
กลางวันฉันเหงา กลางคืนฉันโหยหา
คิดถึงทุกเวลา นาที
เป็นคนขี้เหงา เข้าใจบ้างสิ มีใครบ้างเป็นห่วงเป็นใย เราเป็นคนขี้เหงาค่ะ คิดถึงเราบ้างไหม แล้วที่ฉันไม่สบาย รู้หรือเปล่า ถ้าเธอถาม
กันไม่มี
บ้างเลย ทิ้ง
ให้คนป่วยน้อย
น้อยใจตามเคย
นานเลยกว่าจะหาย
กลางวันฉันเหงา
กลางคืนฉันโหยหา คิดถึงทุกเวลา นาที เป็นคนขี้เหงา เข้าใจบ้างสิ
มีใครบ้างเป็นห่วงเป็นใย
มีใครบ้าง
เป็นห่วงเป็นใย จะมีใครเป็นห่วงเราบ้างเนาะ จะมีใครคิดถึงเราบ้างเนาะ นี่ค่ะ นี่คือบรรยากาศร้านระเบียงเคียงน้ำ 1 นะคะ มานั่งทานอาหารแล้วก็ฟังเพลงชิลๆกันนะคะ มีทุกค่ำคืนค่ะ ที่ระเบียงเคียงน้ำ 1 โคราชนะคะ พี่ๆผ่านโคราชแวะมาได้นะคะ อยู่ตรงหัวทะเลในตัวเมืองเลยค่ะ นี่คือบรรยากาศรอบๆนะคะ ระเบียงเคียงน้ำ 1 โคราชค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ ราคาย่อมเยาไม่แพงค่ะ ไม่มีชาร์จอะไรทั้งสิ้น และด้านหลังก็มีสวนดอกไม้ด้วยนะคะ สามารถมาเช็คอินถ่ายรูปได้ฟรีค่ะ ตอนนี้ดอกจานกำลังบานสวยมาก เชิญเชิญพี่ๆมานะคะ ฝากขอบคุณล่วงหน้านะคะ